ไปคุยกับ นักเทคนิคการแพทย์นะคะแล้วก็ยกกรณีของเกียรติไปคุยกับเขา เขาก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงในเรื่องของการมีความสงบแล้วก็การดูแลตัวเองในเรื่องของสภาวะแวดล้อมอาหารบุคคลแวดล้อมด้วยมันจะมีผลอย่างมากๆต่อโรคมะเร็ง มะเร็งจะไม่หายไปจากตัวเราถ้าหากว่ามีเชื้อแล้วนะคะแต่ในส่วนที่จะยุติได้ก็คือปัจจัยที่เสริมให้มันสงบในตัวนะคะก็คือเรื่องจิตใจ อาหาร สิ่งแวดล้อมซึ่งเกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็บุคคลอื่นถ้าบุคคลอื่นไปกระตุ้นเขาเขาจะรู้สึกว่า มันเป็นความผิดของเขาหรอหรือว่าเขาจะต้องอะไรยังไงตรงนั้นแต่ถ้าตัวเขาไม่ได้กังวลปุ๊บทุกอย่างมันไม่มีอะไรเลยมะเร็งก็จะฝ่อลงไปแต่จะออกจากร่างไหมมันไม่ออกมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ในหลักธรรมก็ยอมรับนะแต่การรักษาจิตเนี่ยจิตเนี่ยไปรักษากายได้หลายได้มากทีเดียวนะโรคบางโรคเนี่ยก็จิตเนี่ยสามารถไปรักษาได้ เพราะฉะนั้นการรักษาใจเนี่ยเป็นตัวสำคัญอย่างยิ่งเลย เนี่ยรักษาใจเนี่ยเรารักษาใจเนี่ย เอามันหัดทำสมาธิ บ้าง นะแล้วก็มันพิจารณาแยกแยะเห็นสภาพของไอ้เวทนาของความเจ็บไข้ได้ป่วยให้ยอมรับให้เห็นชัดเจนว่ามันเป็นอาการอันหนึ่งเท่านั้นที่มันมีเกิดแล้วก็มีดับมันไม่ใช่เราเราเป็นเพียงเข้าไปรู้อาการอันนั้นเท่านั้นเองเนี่ยเมื่อเราหมั่นพิจารณาอันนี้แล้วเราเองจะไม่หวั่นไหวกับไปกับอาการอันนั้น แล้วเมื่อจิตมีความสงบมันก็มีความร่มเย็นเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตของเราเองนะมันก็ไม่ค่อยเดือดร้อนต่อไอ้วุ่นวายไปกับโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ไอ้ใจอย่างนั้นแหละสามารถที่จะรักษาทำให้กายเนี่ยดีขึ้นนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้อำนาจของใจเนี่ยมีกำลังมีพลังมากเกี่ยวข้องกับกาย เหมือนกับที่เขามีนิทานเล่าคนไปเที่ยวไปดูหนังเดินกลับมาเดินเดินกลับบ้านไปก็เดินมาเป็นหมู่เลยไอ้อีกคนไปเดินไปเหยียบออกกะลามะพร้าวกะลามันก็พลิกมาสับเท้าป๊อกมันก็แตกโอ้ยงูเนี่ยว่างูฉกเท่านั้นอ่อนปวกเปียกเดินไม่ได้เลย งูเพื่อนหาไม่ได้ช่วยไม่หาไม่หาหมออะไรต่ออะไรอ่อนปวกเปียกแข้งขาอ่อนไม่มีกำลังเลยพอหมูมาส่องไฟฉายหาจับงูอะไรต่ออะไรจะให้หมอจับไปจับมาหาไปหามาไปเห็นไอ้กะลามันเลอะเลือดอยู่โอ้ยกะลามันพลิกมันสับตีนพอรู้ว่ากะลาเดินป๋อเลย นั่นแหละเพราะนั้นใจกำลังใจเนี่ยตัวสำคัญนะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยกำลังใจเนี่ยสำคัญมากเลย เพราะฉะนั้นกำลังใจจะเกิดขึ้นมาเพราะมีธรรม เนี่ยเพราะฉะนั้นในการสร้างธรรมการปฏิบัติธรรมตัวนี้ตัวสำคัญอย่างยิ่งเลยอย่าพากันนอนใจพวกเราชาวพุทธเนี่ยเรามีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาผู้แนะนำไอ้หนทางแห่งการปฏิบัติแก่เราแล้วเนี่ยเราจึงควรอย่างยิ่งที่จะเดินตามหนทางที่ศาสดาของเราพาดำเนินมาถ้าหากเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราพร้อมเสมอที่จะประสบสัมผัสกับเรื่องของโลกต่างๆนานาไม่ว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยจะมาแบบประเภทไหนความตายจะมาประเภทไหนมันพร้อม พร้อมที่จะรับได้เพราะมันรู้ชัดเจนว่าไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันก็เป็นสภาพเท่านั้นเองอย่างนั้นเองมันมีอยู่คู่โลกมาแต่ไหนแต่ไรมันไม่ใช่มีอยู่เฉพาะเราในปัจจุบันนี้กับเราเท่านั้นมันมีมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เรายังไม่เกิดมันก็มีอยู่อย่างนั้นเราเกิดมาแล้วมันก็มีอยู่อย่างนั้นเราตายไปแล้วมันก็ยังมีอยู่อย่างนั้นไอ้โลกมันมีอยู่อย่างนั้นเท่านั้นแหละความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมีอยู่เท่านั้นแล้วเราจะไปอัศจรรย์อะไรกับความเกิดความแก่ความเจ็บความตายที่เรามีที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันในนี้เรามองเห็นว่ามันเป็นของธรรมดามันมีอยู่ทั่วทุกคนทุกแห่งมันไม่ได้ใช่มีอยู่เฉพาะกองนี้นี่เพราะเราเห็นเรารู้ชัดเจนอย่างนี้แล้วมันมีอยู่ในกองไหนแล้วเท่ากันหมด มีอยู่ในกองตาสีตาสามีอยู่ในกองไหนมันก็เท่ากันเหมือนกันหมดมันไม่มีอะไรจะต้องหวั่นไหวไม่มีอะไรต้องดีใจไม่มีอะไรต้องเสียใจมันเห็นเป็นของธรรมดาธรรมดาเนี่ยเพราะได้ให้หมั่นพิจารณา